What's up โอเคท่าต่อมาคือท่า shoulder stand นะฮะท่านี้ถือว่าเป็นท่าที่ง่ายมากสำหรับการฝึกเริ่มต้นนะครับ หนึ่งก็คือมือค้ำพื้นนะครับ สอดมือ มาลงด้านข้างแล้วก็ ให้ไหล่แนบกับพื้นหัวกับไหล่แนบกับพื้น นะครับ ตอนแรกๆมันจะขัดๆหน่อยนะครับแต่ถ้าทำจนชินแล้วมันจะ ทำง่ายมากนะครับ แล้วก็ยกขาขึ้นข้างหนึ่งปุ๊บ นะฮะ ตอนแรกเรายกขึ้นไปมันจะหงายไปข้างด้านหลังใช่ไหม วิธีการก็คือ เข่าเนี้ย มาแตะที่ศอกนี้นะครับ1 2 3ยกปุ๊บเห็นไหม หลังตั้งตรงนะครับปุ๊บ แล้วก็เหยียดขึ้น นะไหล่ตั้งพื้นแล้วก็ย้ายมือมาด้านหลังนะครับ โอเค อันนี้ถ้าเหยียดขาตรง ไขว้ขาก็ได้นะครับไขว้ขามานี้ปุ๊บมือจับตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็สอด เป็นท่าเทสนะครับเทสปุ๊บ ง่ายมากนะอันนี้คือเรา แน่นแล้วนะ shoulder แน่นแล้วนะ ไม่หงายแล้วโอเคเราสามารถเล่นท่าข้างบนได้นะครับ ก็กลับมาท่าเดิมปุ๊บ มือค้ำปุ๊บ โอเคท่านี้ ลองฝึกดูนะครับท่า shoulder stand นะครับพร้อมแล้วก็ไปฝึกเลย